สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมประวิชญ์ บุญล้ำ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ศรีสะเกษครับ สำหรับวันนี้มานำเสนอ อุปกรณ์ต่อพ่วง เป็นชุดบุ้งกี๋นะครับตัก ใช้ตักมันตักดินก็ได้นะครับ ของรุ่น 36 แรงม้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์ไว้ใช้งาน สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 092-782-9680 หรือว่าจะแวะเข้ามาดูที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ